สวัสดีค่ะ จากช่องภูผาอสังหาริมทรัพย์นะคะ วันนี้จ๊ะเอ๋จะพามาชมที่ดินที่อยู่ในโซนประตู2 มทส ซึ่งอยู่ใกล้กับสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ ที่ดินอยู่ในเขต หมู่บ้านหนองปิงนะคะ ซอยหนองปิง 10 ตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ 15 ไร่ 1 งานกับอีก 77 ตารางวาค่ะ หน้ากว้างของที่ดินนะคะ 60 เมตรค่ะ แล้วก็มีถนนคอนกรีตนะคะ ถนนคอนกรีตหน้ากว้าง 5 เมตรค่ะ รถสามารถสวนกันได้สบายๆเลยนะคะ ที่ดินของเรานะคะ จะติดถนน2ฝั่งค่ะ ทางหน้าของที่ดินนะคะ จะหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ ที่ดินของเรานะคะ จะอยู่ห่างจากหอพัก PP เพชรเพียง 150 เมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ อยู่ไม่ไกลจากตลาด Sim Plaza นะคะ แล้วก็ตลาดสวนสัตว์ภูนอนันต์ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจ๊ะเอ๋คิดว่าเหมาะที่จะทำอพาร์ตเมนต์แล้วก็หอพัก แล้วก็ที่อยู่อาศัยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอะไรเหรอคะ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้ๆอุตสาหกรรม แล้วก็มหาวิทยาลัยมทสค่ะ สนนราคาที่ดินแปลงนี้นะคะ 15 ไร่ 1 งานกับอีก 77 ตารางวา ตกตารางวาละ 8,750 บาท หรือไร่ละ 3,500,000 บาทค่ะ รวมทั้งแปลงนะคะ 54 ล้านบาทค่ะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อคุณภูผา 081-390-9979 ค่ะ วันนี้พี่จ๊ะเอ๋ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ